ท่านผู้ชมคะเราทุกคนอยู่ในยุค Energy Transition หรือว่ายุคเปลี่ยนผ่านพลังงาน เปลี่ยนจากการใช้เชื้อเพลิงจากฟอสซิลไปสู่พลังงานสะอาดค่ะ ประเทศไทยนะคะก็มีแผนพลังงานชาติ ซึ่งมีการเพิ่มสัดส่วนการใช้พลังงานสะอาดเพิ่มเป็น 50% ค่ะ สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานนะคะ จะมีบทบาทอย่างไรในแผนพลังงานชาติไปคุยกันค่ะ
การทำงานร่วมกันนะครับของทั้งฝ่ายนโยบายแล้วก็ฝ่ายของการกำกับดูแลนะครับก็จะต้อง ยึดถึงเป้าหมายของประเทศชาติเป็นสำคัญนะครับในการมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี 2050 นะครับโดยเฉพาะในเรื่องนี้นะครับในส่วนของการกำกับทางด้านกิจการพลังงานเนี่ยเราให้ความสำคัญด้วยกันอยู่ทั้งหมด 4 เรื่องด้วยกัน เรื่องที่ 1 ก็คือเราจะทำอย่างไรที่จะทำให้มีการสร้างตลาดของการมีพลังงานสะอาดให้เกิดขึ้น หรือที่เราเรียกง่ายๆว่า Marketplace นะครับสำหรับ Green Energy ส่งเสริมให้เกิดการรับซื้อผู้ที่มีความพร้อมในการที่จะผลิตพลังงานสะอาดให้สามารถที่จะเข้ามาสู่ระบบนะครับแล้วก็การแข่งขันนะครับเป็นเงื่อนไขสำคัญที่จะทำให้เราได้ต้นทุนทางพลังงานสะอาดในราคาที่ถูกและก็เหมาะสมที่สุดกับประเทศชาตินะครับอย่างที่2นะครับก็คือในเรื่องของตัวกฎเกณฑ์นะครับคือเรื่องของ regulation ต่างๆนะครับทางกกพ.เราเนี่ยก็มองอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ในขั้นแรกเนี่ยเรามีการพิจารณาถึงตัว UGT 1นะครับซึ่ง UGT 1เนี่ยก็คือการจัดหาไฟสะอาดให้กับผู้ที่ต้องการใช้แบบไม่เฉพาะเจาะจงแหล่งที่มานะครับจากนั้นเนี่ยเราก็จะพัฒนาไปสู่การเป็น UGT 2 ก็คือการจัดหาไฟสะอาดให้โดยเจาะจงแหล่งที่มานะครับแล้วจากนั้นเราก็พิจารณาถึงการที่จะให้เกิดการซื้อขายที่เรียกว่าลักษณะของ direct PPA นะครับซึ่งก็จะทำให้กระบวนการนะครับในการที่เราจะต้องมีการเตรียมการเรื่องของกฎระเบียบเนี่ยก็มีความสำคัญในเรื่องนี้
ใน UGT 1 UGT 2 รวมถึง Direct PPA เนี่ย อันนี้หมายถึงว่ากกพ.จะเป็นผู้ที่มีบทบาทในการกำกับดูแลสร้างความเป็นธรรมในราคาด้วยไหมคะ
ใช่ครับก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของราคานะครับซึ่งจะต้องมั่นใจว่าไม่กระทบต่อพี่น้องประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของระบบไฟนะครับที่จะต้องดูแลให้มีการแยกอัตรากันที่ชัดเจนนะครับผู้ที่ใช้ไฟที่เป็นบ้านเรือนก็จะต้องใช้ไฟในอัตราที่เป็นภาคปกติ
คือไม่ว่าจะเป็น UGT 1 UGT 2 หรือว่า Direct PPA เนี่ยย้ำว่าไม่กระทบกับค่าไฟภาคประชาชนภาคครัวเรือน
แน่นอนครับ 100% ครับก็คือเราจะดูแลให้ไม่มากระทบกันแล้วก็มีการแยกขาดจากกันส่วนที่3นะครับก็จะเป็นเรื่องของการที่เราจะต้องให้ความรู้ความเข้าใจเพราะเรื่องของการที่เราจะมุ่งไปสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่จะต้องเกิดจากจิตสำนึกความรับผิดชอบในวงกว้างนะครับที่จะต้องทำความเข้าใจ ว่าสาเหตุใดเราถึงต้องเปลี่ยนจากพลังงานฟอสซิลไปใช้พลังงานสะอาดทางออกของการที่เราจะปรับตัวหรือที่เรียกว่า Energy Transition เนี่ยจะปรับตัวอย่างไรไม่ให้เกิดผลกระทบต่อชีวิตของเขา
พอเราบอกว่าในยุคเปลี่ยนผ่านพลังงานพูดถึง Energy Transition เนี่ยหลายๆคนอาจจะคิดถึงภาคธุรกิจขนาดใหญ่ แต่จริงๆแล้วเนี่ยคนทั่วไปคนไทยทั้งประเทศที่เป็นผู้ใช้พลังงานผู้ใช้ไฟฟ้าจำเป็นต้องรู้จักจำเป็นต้องเรียนรู้ด้วย
ใช่ครับ
อันนี้จะเป็นบทบาทที่กกพ.จะเข้ามาช่วยส่งเสริมสนับสนุนให้คนได้เรียนรู้
ใช่ครับก็ส่วนหนึ่งนะครับเราก็มีการส่งเสริมผ่านทางภาคการศึกษาโดยตรงให้ความรู้กับน้องๆนะครับที่ยังเป็นนักเรียนอยู่แล้วก็รวมถึงการสื่อสารในลักษณะที่จะให้ความรู้กับภาคประชาชนเอาความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเขาส่วนที่4นะครับเป็นเรื่องที่เราจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีเพราะการปรับตัวนะครับในเรื่องของ Energy Transition เนี่ยหรือพลังงานสีเขียวที่จะเข้ามาสู่ประเทศไทยเนี่ยเทคโนโลยี disruption ต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้พลวัตของการปรับตัวเนี่ยเป็นไปอย่างรวดเร็วมากอย่างเช่นเชื้อเพลิงในอนาคตเนี่ยที่เราจะใช้ในการผลิตพลังงานสะอาดเนี่ยอาจจะไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องของพลังงานแสงอาทิตย์ไม่ใช่สายลมอย่างเดียวอาจจะมีเรื่องของ Green Hydrogen นะครับที่อาจจะเข้ามามีบทบาทเราจะทำยังไงที่จะมีการกักเก็บแบตเตอรี่พลังงานที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นหรือแม้กระทั่งโรงไฟฟ้าพลังงานสะอาดในอนาคตที่อาจจะต้องมีการพิจารณาถึงรูปแบบของ SMR หรือ Small Modular Reactor เนี่ยที่จะต้องเอาพลังงานสะอาดที่ผลิตได้ปริมาณมากๆแล้วมีความมั่นคงนะครับในระยะเวลาที่ต่อเนื่องยาวนาน
แล้วไม่ปล่อยคาร์บอน
แล้วไม่ปล่อยคาร์บอนด้วยนะครับแล้วต้นทุนต่ำด้วยนะครับเราจะทำยังไงที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเตรียมความพร้อมของประเทศไทยในการที่จะรองรับเรื่องของเทคโนโลยีเหล่านี้แล้วก็รวมถึงเรื่องของระบบสายส่ง Smart Grid ต่างๆนะครับซึ่งก็จะต้องเข้ามามีบทบาทที่จะต้องทำงานร่วมกันกับระบบ Digitalization ต่างๆที่เราจะต้องมีการผนวกรวมแล้วก็มองเห็นภาพของการปรับเปลี่ยนของประเทศที่ไม่ใช่แต่เฉพาะพลังงาน
ฟังดูแล้ว4ภารกิจนี้มันยิ่งใหญ่มากนะ
ใช่ครับ
กับบทบาทกกพ.
เป็นบทบาทที่ท้าทายนะครับซึ่งพวกเรานะครับในสำนักงานกกพ.แล้วก็รวมถึงท่านกกพ.เองเนี่ยท่านก็ได้ตระหนักถึงบทบาทหน้าที่สำคัญตรงนี้พยายามที่จะให้เกิดการปรับตัวนะครับที่จะมีผลกระทบต่อประเทศน้อยที่สุดแต่ทุกๆครั้งที่มีการปรับตัวเนี่ยมันก็มีทั้งโอกาสและก็ความท้าทายที่เกิดขึ้นถ้าหากว่าเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนสิ่งที่มันท้าทายให้เป็นโอกาสเนี่ยเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับการพัฒนาประเทศในอนาคตเนี่ยก็เป็นบทบาทสำคัญต้องทำงานร่วมกันทั้งภาคการศึกษาภาคธุรกิจแล้วก็ภาคประชาสังคม
ตรงนี้สำคัญที่ท่านเลขาธิการบอกไปว่า ความท้าทายตรงนี้ถ้าเราสามารถก้าวข้ามไปได้มันจะเป็นโอกาสของคนไทยโอกาสของประเทศไทย
ครับ
ซึ่งก็ต้องเรียนรู้ไปพร้อมกันนะคะโดยเฉพาะภาคประชาชนที่ต้องรู้จักคำว่าการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานหรือว่า Energy Transition นั่นเองนะคะซึ่งกกพ.ก็จะเป็นฟันเฟืองหลักในการขับเคลื่อนและก็ผลักดันตรงนี้
ครับผม
วันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ